One, two, a one, two, three, four. Mm, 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 mm. I
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ
The way you rescued me from summer heat,
กล้องครับ
as cool as the sea. Yeah, I would drown all day if you'd stay with me. Oh, wouldn't it be better if we could decide to stick together? Give me.
ก็จริงๆกล้องกับน้องพลอยก็รู้จักกันมาตั้งนานนานแล้วเนาะตั้งแต่มัธยมแต่ว่าในช่วงนั้นเราก็แบบไม่ได้ปิ๊งกันเลยอะ
ก็ไม่ใช่สเปค
สเปค จนมาถึงช่วงที่เรียนจบมหาลัยแล้วเนาะตอนนั้นก็ไปเรียนพิเศษอยู่ดีๆก็อะไรก็ไม่รู้อะมันทำให้แบบอยู่ดีๆเราก็ปิ๊งกันอะ
พอง
ห้องเลยแบบเจอหน้าน้องพลอยเฮ้ยแล้วมันแบบเหมือนกับมันมีออร่าออกมาเราก็เฮ้ยทำไมสวยจังเลยทั้งที่เจอกันตั้งนานแล้วเมื่อก่อนไม่เห็นสวยเลย <laughs> ก็สวยขึ้นใช่ไหม
ก็สวยขึ้นไง เออ ก็คุยกันมาทุกๆอาทิตย์อะค่ะที่เจอกันที่เรียนพิเศษ แล้วมันก็กลายเป็นว่าชอบกันขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นแฟนกัน
We decide to stick together. Give me something sweeter. Oh, oh, oh. Something to show, show that you love me.
จริงๆอ่ะตอนที่น้องพลอยไปเรียนภาษาอังกฤษเนาะเพราะก็ของกล้องก็ไปเรียนเหมือนกันที่จริงน้องพลอยไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะว่าน้องพลอยจะไปเรียนต่อต่างประเทศเราก็เหมือนกับว่าเราคุยกันแล้วก็คลิกกันอะแล้วเสร็จแล้วมันเป็นจังหวะที่ที่จริงเพิ่งคุยกันประมาณไม่กี่เดือนเองเนาะแล้วเหมือนกับว่าเออมันแบบเราก็รู้สึก
ใจง่ายเร็วไง
<laughs> ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้รู้สึกว่าเราเข้ากันได้เราคุยกันไม่นานน้องพลอยกำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็เลยขอเป็นแฟนไว้ก่อนเดี๋ยวไปเจอฝรั่งหล่อๆแล้วเขาจะเปลี่ยนใจ
คือจริงๆมันเหมือนแบบมันโอเคกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่รู้ดิคบคบกันไม่นานอ่ะก็กลายเป็นว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างก็มันก็ดีไปหมดเลยอะค่ะอืมคือเข้ากันได้ง่ายมากคุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่องคุยแบบอะไรหลายๆอย่างคือความคิดไปในทางเดียวกัน
อืม
พอเขามาขอเป็นแฟนอะเราก็เลยแบบอ๋อโอเค ก็ตกลง
I don't know. Why don't you show me show that you love me? I want something sweeter, you see. Something to show, show that you love me.
ก็เป็นช่วงที่น้องพลอยแบบไปเรียนต่อแล้วได้อยู่กันคนละที่แบบคนละประเทศแล้วแล้วก็แบบเฮ้ยเริ่มคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมกำลังแบบหาธุรกิจอะไรทำเพิ่มนิดนึงก็เลยมาหาถามน้องพลอยว่าเฮ้ยน้องพลอยอยากทำอะไรเพิ่มอยากจะขายอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
น้องพลอยตอนนั้นไปอยู่ที่ออสเตรเลียไปอยู่บ้านคุณลุงโจรพอดี
อืม ใช่
Flowers start to bloom in every different hue, from violet to pink and blue.
กล้องเขาก็เฮ้ยทำอะไรดีธุรกิจที่สองของเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบพลอยก็บอกนี่เลยตอนเนี้ยเทรนด์สุขภาพกำลังมาแล้วแบบเฮ้ยนาโจน่ะเขาทำน้ำสลัดแบบอร่อยมาก
ก็ไปบินไปเรียนทำน้ำสลัดที่นู่นครับแล้วก็กลับมาแล้วก็มาเปิดร้านสลัดก็ไม่น่าเชื่อน้ำสลัดของน้าโจนนี่แบบ
ก็ ใช่ Amazing ใช่
Amazing อร่อยมากแล้วก็แบบขายดีมากช่วงแรกอ่ะมันก็เลยร้านก็ค่อนข้างวุ่นมีลูกค้าเยอะขายได้เยอะแต่แบบไม่มีกำไรเลยแล้วก็แบบเหนื่อยมากตื่นแบบตีสี่กว่าจะนอนก็แบบตีหนึ่งอะไรเงี้ยแบบติดต่อกันเป็นเดือนนะครับจนแบบโหเริ่มไม่ไหว
ก็คือเวลาคุยกันทุกครั้งเขาบอกว่าเขายังไม่ได้นอนหรือทุกครั้งเขาจะบอกว่าเนี่ยเขาต้องตื่นแล้วซึ่งเวลานั้นก็คือตีสี่ตีห้าหรือบางทีตีสามซึ่งแบบมันดึกแล้วก็มันเช้ามากพลอยก็เลยเฮ้ยสงสารอ่ะ
น้องพลอยเขาเห็นเราเหนื่อยอย่างเงี้ยเขาก็ยอมที่โอเคยังไม่เรียนก็ได้เขาก็แบบ drop เรียนไว้เลยแล้วก็เสียสละบินมาช่วยเราเลยจนตอนหลังก็ไม่ได้เรียนเลย <laughs> ก็เลยมาทำร้านด้วยกันจนถึงทุกวันนี้
All the world somehow starts to shine, shine with you by my side. Life is rosy.
ทั้งสองคนมาเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเนาะคือแบบแต่ละคนก็ถนัดมีความถนัดแต่ละด้านแล้วเราก็มีความตั้งใจในการแบบในการอยากจะทำงานในการจะสร้างชีวิตเหมือนเหมือนกันเราก็เลยพอมาเจอกันมันก็เหมือนกับคลิกกันนะครับ
อืมมันก็เปรียบเหมือนกับอย่างคุณก้องถ้าเขาเป็นถ้าเขาเป็นผักสลัดอะนะพลอยก็เป็นเหมือนน้ำสลัดพอมันคลุกเคล้าเข้ากันแล้วมันก็ลงตัว
ยิ่งอืม อืม
ก็อร่อย <laughs>
Then life is rosy. Ba, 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 This feels right, feels so bright, bright. All the world somehow starts to shine, shine with you by my side. Life is rosy, beautiful, yeah, so wonderful. Oh, darling, don't you know that life is rosy, beautiful, yeah, so wonderful. Oh, darling, don't you know that life is rosy?